นี่นะครับ ด้านทางเข้าด้านหน้าของพิพิธภัณฑ์เหล็กไหลธรรมโรหะอริยธาตุบริเวณนี้จะเป็นส่วนของเหมือนเป็นที่เก็บสะสมเป็นที่แสดงของเหล็กไหลชนิดต่างๆนะครับซึ่งเป็น2ชั้นนะ
ใช่
กว้างขวางข้างบนก็มีแอร์เย็นสบาย เดี๋ยววันนี้ผมสิทธิโชคเบญจชยะนะครับก็ มาทำบุญวันนี้รู้สึกว่าในชีวิตผมจะเป็นรอบที่4แล้วแหละ ก็มีพาเพื่อนมาบ้างอะไรบ้างรู้สึกว่ามาแล้วสบายใจดีวันนี้เป็นวันอาทิตย์ที่4กันยายน 2559 ก็โชคดีมีบุญได้มาเจอ คุณใหญ่นะครับคุณใหญ่เป็นลูกศิษย์ที่นี่นะครับก็เดี๋ยวให้คุณใหญ่ช่วยอธิบายแนะนำตรงส่วนของ
ได้ครับ
ด้านล่างเนี่ยนะครับว่าอะไรยังไงเชิญเลยครับคุณใหญ่ คุณใหญ่เดี๋ยวแนะนำตัวนิดนึงครับคุณใหญ่เป็นลูกศิษย์ที่นี่เลยใช่ไหมครับ
อ๋อครับผม
ช่วยงานหลวงพ่อ มานานหรือยังครับ
ก็ประมาณ5 ปีได้
หลวงพ่อท่านชื่ออะไรนะ
หลวงพ่อสมพรสมวโร
สัมมวโรเป็นระดับพระปลัด
หลวงพ่อใหญ่ นะ ใช่พระประหลัด
ครับ
สมพรสมวโร
ตรงนี้ตอนนี้ยังเป็นสำนักเคยมาคุยท่านก็คือว่าเป็นวัดไม่ได้เพราะว่าพื้นที่อยู่ใกล้วัดอื่นใช่ไหม
เป็นสำนักปฏิบัติ ใช่ใช่ครับตาม พระราชบัญญัติสงฆ์
ครับแล้วอย่าง
ก็ไม่สามารถเป็นวัด
คุณใหญ่นี่เหตุใดจึง มาเลือกช่วยงานที่สำนักนี้เป็นลูกศิษย์ที่นี่ครับ
จริงๆผมก็เป็นเหมือนบุคคลศรัทธาทั่วไป
อ๋อครับ
ก็ตระเวนหาครูบาอาจารย์
อ๋อ
ก็มาปรากฏเพราะว่ามาได้สัมผัสท่าน
ครับ
ปฏิปทาท่าน
ครับ
แล้วครั้งแรกที่มาผมก็มาเหมือนคนทั่วไป
ครับ
มานั่งฟังท่านอธิบายเรื่อง ธาตุกายสิทธิ์เหล็กไหล
อืม
แล้วพอจบการสนทนาหลวงพ่อก็ชี้มาทางผมว่าอย่างโยมที่ฟังนะไม่เชื่อหรอก ถ้าไม่ได้เห็นกับตาผมบอกว่าใช่ครับ
อืม อ่า
เพราะ โดยอาชีพผมไม่ได้มาเป็นลูกศิษย์ ทั่วๆไปก็มีอาชีพเป็นที่ปรึกษากฎหมายเราก็
ครับครับ อ๋อ
ไม่สามารถเชื่อใครได้ง่ายๆ
ครับ
มันต้องได้เห็นสัมผัสได้รู้จริง
แน่นอนต้องทดลองต้องเห็นด้วยตัว
ก็เลยได้มีโอกาสไป เชิญกับท่านที่ในถ้ำ
อ๋อ ครับ
หลายครั้งก็ปรากฏว่าสิ่งที่เรา
ครับ
มีข้อสงสัยจนอายุเราจะ60แล้วเนี่ยเราไม่เคยเห็น
อืม
ก็ภาวนาว่าถ้าได้ไปเห็นก็เป็นบุญตาเพื่อที่จะรู้ว่าสิ่งศักดิ์สิทธิ์มีจริงบาปบุญคุณโทษย่อมมีจริง
ครับ
จะได้เล่าขานสู่ลูกหลานได้ว่าสิ่งที่เรากังวลสงสัยกันนั่น
ครับ
นะสิ่งที่เราคิดว่าศักดิ์สิทธิ์มีจริงไหม
ครับ
แล้วบาปบุญคุณโทษเราจะทำดีได้ดีทำชั่วได้ชั่ว
ครับ
เราก็เลยมีความขัดความ สงสัยนั้นหายไปละ
อ๋อ
ก็เลยเกิดความศรัทธาก็เลยได้
ครับ
มา อุปถากท่าน
แล้วคุณใหญ่เป็นคนจังหวัดอะไรบอกได้ไหมครับ
ผมก็พื้นเพอยู่นครปฐม
อ๋อที่เนี้ยนะครับ
นะใช่ครับผม
แล้วปัจจุบันก็คือว่าหมดความคลางแคลงสงสัย
ไม่มีความคลางแคลงแล้ว
กระจ่างแจ้งใจศรัทธาเชื่อมั่น
ใช่ ใช่ครับ
100%
100%
ครับผม
ครับเพราะว่า เราได้สัมผัสได้ หลายคนอาจจะ มีประสบการณ์ต่างกัน
ครับ
เมื่อเราสงสัยสิ่งสำคัญจะต้องพิสูจน์
อืม
นะไม่ใช่สงสัยแล้วก็พูดไปเรื่อยๆเราต้องพิสูจน์ได้ว่าสิ่งนั้นที่เราสงสัยมันมีเหตุและผลอย่างไร
อ่า คืออะไรอย่างไร อืม
แต่เมื่อเราได้พิสูจน์แล้ว มันก็สิ่งที่เราสงสัยมันก็หายหมดไป
ครับ
แล้วสิ่งที่ปรากฏอย่างเช่นอย่างเงี้ย
ครับ
เป็น เหล็กไหลซึ่งน้ำหนัก3 ตัน
อันนี้ตันเลยฮะ
3 ตันนะ
โอ้โห
ซึ่งเป็นองค์ รองจาก มาหลังจากที่ได้ มีใครได้เห็นข้างบนแล้วเนี่ยจะเป็นองค์รูปเหมือนท่าน
ครับ
สื่อกับเทพ หลวงพ่อท่านมีปฏิปทาโดยที่
อือฮึ
คู่กับ เทพองค์ร่างเทพที่เขาสื่อสัมผัสได้หลวงพ่อจะไม่ใช้ฤทธิ์ตรงนั้นหลวงพ่อท่านใช้บารมีท่านอธิษฐาน
ครับ
แล้วก็ปรากฏว่า ได้องค์นี้มาปรากฏในถ้ำไม่ได้หลอก
เดี๋ยวระหว่างคุยสูงร้อยเท่าไหร่ครับผม คุณใหญ่เดี๋ยวเชิญยืนข้างๆผมจะให้ดูว่า
ผม
องค์ที่บอก3 ตันเนี่ยนะ
168
168นะครับตัวเท่าผม
นะ นี่นะครับ
ดูนะครับโอ้โหเนี่ยถ้าไม่รวมพื้นเนี่ยนะ
50 เซน นะครับ
สูงใหญ่มากเลยนะครับ
ครับผม
ครับ
หน้าตักกว้างมาก
อันนี้ได้มาจากถ้ำที่ไหนครับ
ที่จังหวัดกระบี่
กระบี่นะครับ
นะครับอัญเชิญมาแล้วปรากฏว่า
ครับ
ต้องใช้เครน5 ตันยก
โอ้โห
นะแล้วไม่สามารถขึ้นบนอาคารได้
ครับครับ
ก็เลยมาประดิษฐานอยู่ด้านนี้
ครับ
นะครับแล้วหลังจากนั้นเนี่ย ก็จะมีอันนี้องค์
พระพิฆเนศรอบนั้นผมมาเจอครับเจอ
พระพิฆเนศ ของกลางใช่ แล้วก็
อ๋อมีองค์นอนด้วย
ได้และหลังองค์พระพิฆเนศจะคู่กับเทพนาจาองค์ก่อนนะอันนี้ตันทั้งองค์
อันนี้เทพนาจา นี่ก็ตันเหมือนกันครับ
อันนี้ตันอันนี้ตันทั้งองค์
อันนี้ก็ค่อนข้างสูงแล้วนะนี่ไม่ต่ำกว่า 2เมตรได้เลยนะ
ใช่ครับใช่ครับอันนี้ขึ้นเข้าอันนี้ไม่ได้ติดทวนท่าน
อ๋อ
เข้าอาคารไม่ได้ก็เลยอยู่ตรงนี้
อ๋อครับครับ
แล้วล่าสุดที่ได้มาคู่กับเหมือนองค์หลวงพ่อ
อันนี้พระสังกัจจาย
พระสังฆจายเป็นสองกษัตริย์เป็นสองเนื้อซึ่งเป็นโลหะซึ่งแปลก
อ๋อ โอ้สองเนื้อปรากฏมาอย่างนี้เลย
ปรากฏอย่างนี้ นะครับ
แล้วสิ่งหนึ่งที่คนไม่เชื่อเอ้ยเนี่ยทำขึ้นไปวางเตรียมไว้แบบรู้กันไปแล้วก็ไปขนมาที่คุณใหญ่เคยไป
ก็แปลก จริงๆนะ
ร่วมด้วยใช่ไหม
ใช่ครับในถ้ำเนี่ย
เคยคิดเคยมีความคิดนี้มาในสมองไหมี
ม ฮะองค์นี้โดยเฉพาะองค์นี้เนี่ย
อ่า
ตอนเข้าไปเนี่ยในถ้ำเนี่ย
อ๋อ ครับ
มีเถาวัลย์มาขวางทางทั้งหมดเลย แล้วถ้าใครจะไปทำอ่ะ
อืม
เหล็กขนาดนี้3 ตันจะเอา โดยเฉพาะ เราเคยคุยกับผู้เชี่ยวชาญด้านโลหะศาสตร์
ครับ
เป็นฉลาดด็อกเตอร์
อ่า
ให้เขาดูเขาบอกว่าอย่างองค์เนี้ยเขามาดูองค์นี้
ครับ
องค์เทพนาจาบอกว่าเขาทำได้
อืม
ใช้เลเซอร์ยิง ตอนแรกเขาเห็นแค่เผินๆ
อ๋อ อ๋อ
ใช้เวลาเท่าไหร่เขาบอกเขาใช้เวลาเลเซอร์ยิงอ่ะ 5 ปี
ใช้เลเซอร์ยิง5 ปีอ๋อกว่าจะเสร็จอย่างเงี้ยนะ
5 ปีแต่เขาถามว่าองค์นี้เท่าไหร่ผมบอกอันนี้2 วัน
อ๋อครับครับ
นะ
นี่คือผู้เชี่ยวชาญเขาบอกมาแล้ว
ผู้เชี่ยวชาญทางด้านระดับโลก
ในยุคนี้นะ
ใช่
ถ้าจะทำอย่างเงี้ยนะ
ใช่แล้วปรากฏภายหลังจากนั้นเขาได้มา
อืม ครับ
จากเขาไม่เชื่อเขาก็มาส่องเอากล้องมาส่องเอาอะไรมา
อ๋อ
แล้วปรากฏว่าเขาบอก เอ๊ะโลหะอะไรมันมีมากมาย
อืม
เดี๋ยวถ้ามีโอกาสผมอยากจะให้ได้ส่องเข้าไปใกล้ๆเห็นเนื้อ
ได้เลยครับเดี๋ยวถ่ายทำได้เลย
มันเป็นนวะเหล็กไหลมันมากกว่านวะคือว่า 9มันมากกว่า9ชนิด
อ๋อ ครับ อา
เขาก็เลยมาถามว่าแล้วนี้โลหะนี้มีโลหะธาตุอะไรบ้างอย่างที่หลวงพ่อบอกว่าจะมี ทองสังกะสีดีบุกโลหะทุกๆอย่าง
อื ม ครับ
ทองแดงอะไรเนี่ยเขามารวมธาตุกัน
ครับ ครับ
แล้วการรวมธาตุทางเนี้ยเขาบอกโอ้พอเขากลับไปเขาบอกว่ามาสารภาพว่า ไอ้ที่5ปีถูกผมว่าเนี่ยมันใช้โลหะชนิดเดียว
อ๋อ
ใช้เลเซอร์ยิงล่ะแต่อันนี้การผสมผสานการที่ออกมาลักษณะนี้เขาบอกว่าเขาหมดปัญญา
9ชนิดได้
มันมากกว่า
มากกว่านั้นอีกอ๋อ
ดังนั้นการรวมธาตุทั้งหมดเนี่ย มันผสมผสานให้ออกลักษณะอย่างนี้เขาบอกเขาทำไม่ได้
ครับ อ่ะเมื่อกี้เห็นพูดค้างไว้คือที่จะพูดว่ามีเถาวัลย์ปกคลุมทางเข้าสรุปคือความคิดผมคือว่าแล้วใครจะเอาเข้าไปได้ยังไง
ถูกต้อง
อ่า
การที่จะเข้าไปเอาต้องมาฟันไอ้เถาวัลย์ที่มันขวางไว้อยู่อ่ะ
อ่าคือถ้าฟันก็ต้องเห็น
ใช่
อ่า
กว่าจะเข้าไปถึงองค์ท่านเนี่ย รถจะเข้าไม่ได้ต้องตัดเถาวัลย์ที่มันเลื้อยขวางทางเข้าเนี่ยออกแล้วรถถึงจะไปเข้าถึงองค์ได้
ครับ เดี๋ยวผมอธิบายให้ฟังก่อนคือว่าถ้าคนไม่เชื่อเขาจะมองว่าเนี่ยเอาไปแอบเอาไป
ใช่
แบบเอาดินทับถมเอาไปซ่อนไว้ในถ้ำ
ใช่
ต้องมีคนขนเข้าไปก่อนแต่นี่ที่คุณใหญ่เขาบอกมาคือว่า องค์ของเนี่ยใหญ่สูงมาก
ครับ
และทางเข้าก็แคบ
ครับ
ต้นไม้ก็อะไรก็ปกคลุมลำต้นของต้นไม้ก็ไม่ใช่เล็กๆใช่ไหมครับ
ใช่ใช่
คือเป็นไปไม่ได้ต้องเห็นหลักฐานร่องรอยซึ่งคุณใหญ่หรือทีมงานเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าไปแล้วไม่มองอะไรก็สังเกตดูเหมือนกัน
ถูกต้อง แล้วถ้ำโดยปกติก็เป็นถ้ำซึ่งใครก็ไปท่องเที่ยวได้
ครับ ครับ อ๋อ
แล้วถ้าเห็นเนี่ยคนที่เขาเห็นเขาต้องย่อมปรากฏมีการเล่าขาน
อ่า ครับ
เราผ่านที่เข้าไปปรากฏว่าไม่มี
ครับ
การที่ไปเชิญเนี่ยต้องสื่อว่าไปอยู่ที่ถ้ำไหนด้วย
อืม
แล้วท่านเหมือนผ่านมิติมาแล้วมาปรากฏ
ครับ
แล้วก็ยกมาตอนแรกคิดว่าจะเอารถธรรมดาไปได้
ครับ
ถ้าคนที่คำนวณได้เนี่ย ย่อมรู้ขนาดรู้น้ำหนัก
อืม
ก็ต้องไปถึงก็ยกได้เลยปรากฏว่าไปถึงคนที่ไปเจอไปคำนวณว่ารถที่จะขนไม่ได้ขนาดนี้ปรากฏเอาขึ้นรถไม่ได้
อืม
ต้องไปเปลี่ยนรถเครนอีกระดับหนึ่ง
อืม
อีกจังหวัดหนึ่งเพิ่มมา เพื่อยกขึ้นได้
แล้วนี่กว่าจะนำออกมาได้ทุลักทุเลน่าดู
โอ้โหน่าดูน่าดูครับ
ใช้คนทั้งหมดกี่คนครับคุณใหญ่เห็นตอนช่วงเขาขนย้ายได้ไหมครับ
ใช้เครน ไม่ต่ำกว่า10อันนั้นนะคนนะแต่คนมาเอาไม่ไหวต้องใช้เครน
เครื่
ลากถูกลากขึ้นมา
องยนต์ช่วย
ใช่แล้วก็ใช้เครนยกขึ้นมาบนรถ10ล้อ
ถึงขั้นลากเลยนะ
ใช่
ลากมาตามพื้นเลยนะ
โอ้โห ทุลักทุเลมากนี่ตันนะเป็นองค์ที่ตัน
ตันด้วยนะครับ
ไม่ใช่กลวง
ที่บอกว่าน้ำหนักประมาณเท่าไหร่นะครับ
3 ตันโดยประมาณนะเราไม่ได้ชั่ง
3 ตัน เดี๋ยวไปดูด้านหลัง
แต่ให้ดูว่าสิ่งที่บอกเนี่ย ฐานที่วางต้องใช้
อ๋อนี่ดูที่วาง
นะฮะ ครับผมต้องใช้น้ำหนักใช้เหล็ก้
เดี๋ยวเปิดนิดนึงครับ โอ เหล็กเยอะมากเลยนะ
นะฮะเหล็กแล้วเนี่ยล้อพวกนี้ต้องใช้ล้อระดับถ่ายน้ำหนักเป็นหลายๆ
อย่างดีโอ้ครับครับ
ตันขึ้นใช่ครับ แล้วเราต้องเข็นการเคลื่อนย้ายขยับไม่ได้
เดี๋ยววนไปดูด้านหลังนิดนึง
แล้วถ้ากล้องซูมได้ชัดๆอยากจะเห็น
แต่ถ้าใครมาไม่ควรเอาอะไรมาเคาะนะเพราะว่า
ไม่
เดี๋ยวจะแตกหักได้นะ
โอ้ไม่แตกแล้วนะตันแต่ว่าไม่เป็นโลหะซึ่ง
ตัน โทษนะครับเดี๋ยวฝากพี่ด้วย
ครับผม
โทษนะครับขอนิดนึง
ฮะ ฮะ
ค่อนข้างจะแน่นๆนะถ้าควงมันจะว่อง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 นะครับ
นั่นตันฮะตัน ใช่ใช่
ครับ
พอรถ5 ตันเนี่ยยกแล้วแอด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 ขึ้นลั่นเลย
ครับ
นะ เพราะเราเคยถ่ายตันหมด
ครับอ่ะสุดท้ายแล้วครับคุณพี่แล้วเดี๋ยวค่อยไปดู9เกิน9ชนิดอะไรแร่ธาตุนะ
นะครับ ครับครับ
ณตรงนี้สุดท้ายแล้วครับช่วยบทสรุปนิดนึงว่าจากประสบการณ์ที่ตามหลวงพ่อท่านไปอัญเชิญ
ครับ ครับ
แล้ว นี่รอบนี้คือไม่นานเลยใช่ไหมครับที่ใหญ่สุด
โอ้องค์นี้ถ้าเทียบว่าใหญ่ที่สุดที่ได้เชิญ
ตั้งแต่เชิญมาครับ
ที่ได้เชิญมา3 ตัน
มหัศจรรย์มาก
ครับผม
คือถ้าบางคนเนี่ยบอกว่าอันเนี้ยเตรียมเนี่ยเจอองค์เนี่ยเข้าไปนะคุณจะหมดความสงสัยไปแล้วได้เยอะนะ
ใช่ ครับ
แต่ก็อย่างที่ว่าโดยหลักของคนไม่เห็นด้วยตา
ครับ
ไม่ได้พิสูจน์
ครับ
ก็จะคลางแคงสงสัยต่อไปตราบใดที่คุณได้
เราเชิญถ้ามีนักวิชาการท่านใด
เข้ามา ครับ
อย่าสงสัยอย่างเดียว เข้ามาพิสูจน์
เชิญมาพิสูจน์
เชิญมาชมมาถ้าศรัทธามาด้วยความศรัทธาท่านก็จะได้ สิ่งที่อัศจรรย์กลับไป
ครับ
แต่ถ้ายังสงสัย
ครับ
ก็มาชมเป็นบุญตา นะเป็นประสบการณ์ในชีวิตก็น่าจะเป็นโอกาส
ครับ แต่ถ้า สำหรับผมก็ต้องบอกว่าไม่เชื่อแต่อย่าเพิ่งลบหลู่นะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
เพราะว่า
สวัสดีครับ
สิ่งต่างๆในโลกนี้ที่ลึกลับนักวิทยาศาสตร์ค้นไม่พบมีมากมาย
ใช่ครับ
ผมเห็นด็อกเตอร์บางคนโอ้โหบางอย่างนี่ฟันธงง่ายเหลือเกิน ฟันธงแล้วบางครั้งเหมือนไม่มีเหตุผลนะ
ต้องเรียนอย่างนี้ที่นี่
สำหรับบางคนนะอันนี้ผมไม่ได้ว่าทุกคนนะ
ศาสตราจารย์ด็อกเตอร์
ครับ
อาจารย์ของศิลปินแห่งชาติ
ครับ
นะฮะท่าน
เคยมา
มา
ทดลองแล้วพิสูจน์แล้ว
แล้ว แหมไม่อยากจะเอ่ยนามท่านแต่ว่าจริงๆแล้วท่านเป็นอาจารย์ของศิลปินแห่งชาติ
อย่าเอ่ยเลยครับ
ท่านมาขอขมาหลวงพ่อผมอยู่ตรงหน้า
ขอคำมาผมเคยได้ยินหลวงพ่อเล่าเหมือนกัน
ผมถามว่า ขอขมาเรื่องอะไร ท่านก็บอกว่าผมเองเป็นช่างหล่อมาตลอดชีวิต
ครับ
ผมปรามาสหลวงพ่อว่าหลวงพ่อได้ทำขึ้นเอง ผมไปลองทำ
ครับ
ตามที่ผมเข้าใจว่ามันน่าจะเป็นการไหลยืดย้อยการหยดต่างๆเนี่ยผมทำได้แล้วปรากฏว่าไปทำแล้วไม่สำเร็จ
ไม่ง่ายหรอกครับ
ก็มาขอขมาว่า
ผม
ขออภัยหลวงพ่อที่ผมได้คิดปรามาสหลวงพ่อ
ครับ
ขอขมาหลวงพ่อ หลวงพ่อท่านก็บอกอ๋อโยมไม่รู้ก็ไม่เป็นไรท่านก็ถือว่าอาตมาก็ได้ทำสิ่งที่ถูกต้องแล้วท่านถือว่าเป็นโอกาสพิสูจน์
ครับ
ถือว่าท่านก็ได้พิสูจน์ท่านเองหลวงพ่อก็ไม่ได้อะไร ท่านก็บอกว่าอ๋อเป็นสิ่งที่พิสูจน์ได้ก็ดีที่ท่านพิสูจน์เอง
ครับ
ก็จะได้เป็นความศรัทธาส่วนตัว
ครับ
ก็มีหลายท่านนะครับท่านศาสตราจารย์ดรท่านผู้เชี่ยวชาญท่านด้านโลหะ
ครับ
มาหลายท่านแต่ก็มาแอบมาคุย แล้วก็มีโอกาสหนึ่งเจอครั้งหนึ่งผมจำชื่อท่านไม่ได้ท่านมายืนเป็นครึ่งชั่วโมงดูเป็นรูป
ครับ
ทรง แคปซูลสีทอง
อ่า ข้างบน
แล้วท่านมาถามว่า คุณ ผมก็บอกอ๋อครับผมก็มาศรัทธาหลวงพ่อ
ครับ
ถามจริงๆองค์เนี้ยทำมาหรือเปล่า
อืม
ผมก็บอกตามที่ผมทราบมาคือว่าไม่ได้ทำท่านเชิญแล้วก็มาเป็นอย่างนี้
ครับ อืม
แล้วได้คำตอบจากเขาว่า เขาเลยเปิดตัวว่าอ๋อเขาเป็นศาสตราจารย์ด็อกเตอร์ทางด้านเชี่ยวชาญทางด้านโลหะมาตลอดชีวิต
ครับ
ถ้าผมบอกว่าทำเขาจะไม่เชื่อผมบอกอ๋อเพราะอะไรครับ ก็บอกว่าถ้าคนทำ เก่งแค่ไหนก็ตามมันต้องมีรอยตะไบมีตามด
อื
แต่ที่เขาเห็นปรากฏมาเขาเดินอยู่ครึ่งชั่วโมงไม่เห็น
ม ครับ
ก็นี่อ๋อผมบอกอ๋อก็เป็นความรู้ของผมผมก็ไม่เคยรู้เรื่องนี้แต่ผมทราบมาว่าไม่ได้มีการทำ
ครับ ครับ ครับ
ท่านก็เลยบอกว่าเปิดตัวว่าอ๋อท่านเป็นอย่างนี้ก็บอกโอเคถ้าคุณพูดอย่างนี้ผมก็เชื่อผมบอกโอเคงั้นก็ขอบคุณที่ได้ให้ความรู้ผมเพิ่มเติมด้วย
อืม ครับ
เป็นนะฮะอันนี้ก็เป็นประสบการณ์ที่ผมได้สัมผัสอีก
ได้ครับและมีอีกมากมายถ้าใครได้มา นมัสการกราบหลวงพ่อหรือมาชื่นชม
ครับ
มา นั่งสมาธิ
ก็เป็นสถานปฏิบัติ
มาบูชามาร่วมบุญมาร่วมส่งเสริมคือท่านอยากให้เรื่องพวกนี้ ไปให้ชาวโลกได้รับรู้ก็เชิญถ้าเจอคุณใหญ่ก็คุยได้นะครับ ถ้าเจอคุณใหญ่ในรายการ
คือ
YouTube ช่องพี่สาวมา
ครับยินดีครับยินดีครับยินดีครับ
สวัสดีทักทายทักสอบถามได้นะครับ
ยินดีครับยินดีครับ
ขอบคุณคุณใหญ่มากเลยครับผมที่
ครับผมครับครับผม
ให้รายละเอียดแล้วก็ประสบการณ์ดีๆ เกี่ยวกับเหล็กไหล
อย่า บอกไว้นิดนึง
ครับ
ขอให้ทุกท่านมา
ครับ
อย่างงมงาย
อืม
มาพิสูจน์ทราบด้วยตัวเอง
ครับ
นะครับมาสัมผัสด้วยตัวท่านเอง
ครับ
มาพิสูจน์ แล้วก็จะได้สิ่งที่ อาจจะไม่คาดคิด
ครับ
นะสิ่งประสบการณ์เดิมอายุเรา ปล่อยเวลาผ่านไปเอาข้อสงสัยที่ค้างไว้
ครับ
มันเกิดขึ้นตั้งอยู่ระดับไปเราอย่าให้เราสิ้นไปโดยที่เอาข้อสงสัยติดไป
ครับ ครับ
ได้มีโอกาสให้ลูกหลานได้รู้บาปบุญคุณโทษอันนี้เป็น ต้นเหตุต้นธรรม
ครับ
นะฮะเพื่อให้เราได้ปฏิบัติดีปฏิบัติชอบ
ครับผม
ไม่มีอะไรได้สูงสุดเท่าธรรมะ
ครับ
ของพระพุทธเจ้า
ครับ
นะครับก็ฝากไว้เท่านี้ครับ
ครับขอบคุณคุณยามครับสวัสดีครับ